ครับผมสวัสดีครับแซนต้านะครับ
อ่าเป็นไงคะวันนี้มาร่วมงานกับ FriendlyMe
ครับผมก็
แฟนด้วย
ครับดีใจมากๆเลยครับผมก็ FriendlyMe นะครับผมได้เจอทุกๆคนด้วยบอกเลยว่าดีมากครับผม
เอ่อวันนี้มีทำเอ่อทำประดิษฐ์ของอ่าพวงกุญแจใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับผมมีทำเป็นรูปชื่อตัวเองด้วย
เออ
ใช่ครับผมนิดหน่อยนิดหน่อยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผม
เออก็แฟนๆผู้โชคดีก็ได้ไป
ใช่ครับผม
นอกจากนั้นมีร้องพงร้องเพลงทำกิจกรรมเล่นเกมกับแฟนๆด้วยเป็นไงคะ
ใช่ครับผมก็สสนุกดีครับผมเหมือนได้ทำสงครามกับแฟนๆนะฮะ <laughs> แล้วก็เรื่องเรื่องเกมเราไม่ยอมแพ้ใครอยู่แล้วครับผมเอ้ย
เออนะนะนะอ่ะพูดถึงทำสงกรานต์แฟนเป็นแบบธีมสงกรานต์สงกรานต์
ครับ ครับ
ล่าสุดก็เพิ่งฉีดน้ำ
อ่าใช่
เออก็
ที่ไอคอนสยามมากับ JASP.ER นะครับผม
เป็นไงคะเวทีแรก
ก็โอ้โหสนุกมากวันนั้นสนุกมากๆเลยครับผมเหมือนได้เหมือนได้ขึ้นไปอยู่ในเวทีแห่งความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
แล้วมันความเดือดความฮอต
เป็นไงกับ stage แรกของ
อืม
ฮอตสุดๆเลยครับวันนั้นโอ้โหฮอต
อากาศหรือเรา
เอ่อทั้งคู่เลยครับผม <laughs> ส่วนอากาศนี่ฮอตยิ่งกว่าอีกครับผม
แต่เราฮอตกว่า
อ่าใช่แน่นอนครับโอ้ยพูดละเขิน
เป็นไงคะกับ stage แรกในฐานะ JASP.ER
ครับผม
เป็นไงบ้าง
โอ้ยดีใจมากเลยครับผมเอาจริงๆไม่ไม่คิดว่าแบบจะมันขนาดนั้นด้วยโอ้ยแต่วันนั้นบอกเลยว่าปล่อยจอยสุดๆเลยครับแบบ
อืม
ขึ้นไปแล้วเหมือนเราได้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเป็นเป็นสิ่งที่มีความสุขมากๆครับผม
อืมอืม อืม
แล้วก็ยังทักไปถามกับพี่ๆ JASP.ER อยู่เลยว่าแบบนี่พี่เราจะได้มีงานกันอีกทีวันไหนเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ปลายปีนะพี่ไม่ไม่เอาอีกทีมาเขาดาวเลยนะไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบโหโชว์เราก็แบบปังทุกเพลงเลยนะ
ครับผม ใช่ครับผมอุ้ยตั้งใจซ้อมกันสุดๆครับผมวันนั้นแต่จะมีที่กังวลสุดคือ Take It Off
อ่าเพราะว่าเป็นแบบโชว์ครั้งแรกด้วยเนาะแบบ
อ่าเอออันนั้น เป็นเพลงที่อยากทำให้ทุกคนเห็นว่าแบบเราพัฒนาขึ้นเน
เพราะเราโตแล้วด้วยตรงนี้
่ ใช่ครับ
เออเราประกาศก้าวบนเวทีเลยอ่ะว่าเราไม่เอาแล้ว
เอ้ย โอ้โห undercut มาขนาดนี้โอ้โห
เออ
ครับผมขอเป็นพี่ตา JASP.ER วันหนึ่งแล้วกัน
เออ
วันเดียวแค่วันเดียวขอวันเดียว
เฮ้ยไม่วันเดียวสิไม่ไม่วันเดียวสิเราเราเปลี่ยนโพลแล้วเราต้องอยู่ด้วยกันตลอดสิเออ
เออนะคะกับการแบบถือว่าเป็นการฉลองเล่นสงกรานต์ของเราด้วยไหม
ครับผม ถือว่าเป็นการเล่นสงกรานต์ด้วยครับผมใช่เพราะเอาจริงๆนี่เกิดมาตั้งแต่เกิดมานี่ยังไม่เคยเล่นสงกรานต์เลยครับผม
หา
ใช่
จริง
ผมเป็นคนไม่ค่อยออกจากบ้าน
อ่า
เราก็จะชอบแบบเวลาสงกรานต์หรือเทศกาลอะไรก็จะนอนหมกอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่
แต่วันนี้มาทำกิจกรรมแบบนี้มีกระตีมสงกรานต์นะ
ใช่
แล้ววันนี้
เปียกไปแล้วครับผมเปียกไปแล้วเปียกไปแล้ว
เออแต่ไอคอนสยามเปียกชุ่มฉ่ำเลย
ใช่ครับผม
สงกรานต์ไปยังเราอย่างนี้วันอื่นๆเราออกเลยไหมคะ
วันวันอื่นก็อาจจะขอหยุดนอนอยู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะขอแบบพักผ่อนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีใครมาชวนล่ะเราจะทำยังไงถ้ามีใครมาชวนเราจะออกไหม
โอ้ยแล้วถ้ามีใครมาชวนก็เดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ใครนะ
เออถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าสามารถพาพี่สุดที่รักไปเล่นน้ำสงกรานต์ได้
<laughs> พี่สุดที่รักคือใครอ่ะพี่สุดที่รักคือใคร
คุณอาชิตยาเหรอ
ถามงี้
สุธิรักเลยเหรอ
พี่สุดที่รักมีกี่คนพี่ชายสุดที่รัก
พี่ชาย พี่ชายคนสนิทอ่ะ
เออ
<laughs> เป็นใครล่ะเป็นใครมีพี่ชายสุดที่รักหลายคนไงเออ
ถ้าอย่างนั้นตัวเองบอกเลยว่าตัวเองหมายถึงใครแล้วจะพาไปเออตรงไหน
เออเออ ยังไม่มีใครบอกเลยยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยยังไง
อ่า อาจจะเป็นพี่ปอนหรือเปล่า
อ่ะได้
เออ อาจจะเป็นพี่จุงก็ได้เออเออ
ก็ได้ ก็ได้
ก็ถ้าชวนไปก็ คงไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออไปกินข้าวไปไปพักผ่อนหน่อยเออมันชิวๆของเรา
อ่า อ่า เดี๋ยวก่อนเทศกาลสงกรานต์มันต้อง
ต้องเปียกเออ
สาดน้ำปะแป้งถ้าให้เลือกปะแป้งและสาดน้ำกับพี่ชายสุดที่รัก
ครับ อืม อ่า
เออจะตรงไหน
จะตรงไหน
จะตรงไหนจะปะตรงไหนจะสาดตรงไหนดีเออหรือฉีดตรงไหนดี
จะตรง ก็ ปะแป้งก็ต้องตรงหน้าไหมอ่ะตรงแก้มตรงแก้มเออหรืออาจจะแบบ อาจจะฉีดน้ำตรง ท้องซิกแพคให้เขาโชว์หน่อย
เอออันนี้หมายถึงพี่คนไหนคะ
พี่ปอนนะพี่ปอนพี่ปอนไงเราใส่ lean brother ครับผม
อ่ะเอาตรงๆเลยถ้าเป็นพี่ partner เลยอะค่ะ
ครับพี่เบิร์ดเหรอ
เออเราจะแบบตรงไหนดี
ก็ก็ต้องปะแป้งตรงแก้มสิเออตรงแก้มไง
แล้วฉีดน้ำตรงไหนดี
ฉีดน้ำฉีดน้ำว่า
หรือเรามาเวเป็นแบบขันนะขัน
เออ
รดน้ำดำหัวอย่างเงี้ยไหม
หรือหรือขอเป็นโอ่งเลยได้ไหมคนเนี้ย <laughs> ผมขอเป็นโอ่งเลยดีกว่าเบิกมาเลยเอามาสาดเขาเลย เฮ้ยแต่อยากอยากลองนะอยากลองพาเขาไปแบบอยู่บนท้ายรถกระบะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เคยเห็นปะที่มันจะสาดน้ำอะไรจากรถอะไร
ใส่ตื้อเหรอเราอยากเป็นใส่ตื้ออืม
น่าจะสนุกดีครับผม
เออเออแล้วหลังจากนี้ในฐานะ
ครับ
JASP.ER ล่ะคะ
ครับผม
จะยังไง
โหยก็ได้เดบิวต์มาเป็นวงแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนฝากฝากทุกคนด้วยนะครับเป็นวงน้องใหม่จริงๆนะครับก็เอ่ออาจจะไม่
มี
อาจจะไม่เรียกได้ว่า อาจจะไม่ค่อยได้ได้ได้เห็นหน้าบ่อยนัก <laughs>
ความที่คิวเราอะเนาะแต่ละคนคิวค่อนข้างแน่น
ใช่ใช่ครับผมก็ ด้วยความที่คิวของแต่ละคน match กันค่อนข้างยากด้วยอะไรเงี้ยก็อยากฝากทุกคนติดตามวง JASP.ER ด้วยนะครับ เพิ่งปล่อยเพลงใหม่มา Take It Off นะครับผมก็ไปฟังกันได้ที่ Riser YouTube Music นะครับผม
อาจอาจจะมีเวทีให้ให้แต่ด้วยความที่คิว match กันยากแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีแฟนๆห้ามพลาด
ใช่ครับผมห้ามพลาดนะครับผมบอกเลยว่า เป็นความฝันของทุกคนในใน JASP.ER นะครับผมอยากทำให้ตรงนี้ให้ดีที่สุดจริงๆครับผม
โอเคถ้างั้นเราขอย้อนไปที่งาน งานขายอาหารหน่อย
ครับผม
เออ Final อี
Final อี พี
พี after ไปอ่ะนิดนึงอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอ่าเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้นี่เราย้อนไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ครับผม มีความสุขมากครับผมงานนั้นรู้สึกว่าเป็นงานที่ เหมือนได้ปลดปล่อยทุกอย่างออกไปเป็นสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอมันผ่านพ้นไม่ได้เรารู้สึกว่าหุ้ย ดีมากรู้สึกดีมากเป็นงานที่เราต้องขอบคุณแฟนคลับนะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนจริงๆครับที่อุตส่าห์มาหานะครับรอตั้งนานอะไรอย่างงี้
อืม
เพราะแบบเริ่มต้นจริงๆอ่ะซานต้าค่อนข้างกดดันใช่ไหมเพราะอ่ะเรามองว่าเรามาทีหลังเราเป็นน้องเล็กอะไรเงี้ย
ครับผม
อืมแล้วแบบอ่ะพอผลที่ออกมา
ใช่ก็ตอนนั้น ตอนเข้ามาเป็นเด็กใหม่ด้วยของ จี เอ็ม เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า อยากทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งได้มาทำงานร่วมกับพี่ๆด้วยเราก็มีความเอ่อ แอบเกรงใจพี่ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
แต่แบบพอถึงเวลาแล้วพอผลมันออกมาดีเนาะใช่ไหม
ครับก็โอ้โห
แฟนๆให้การตอบรับอย่างดี
ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณที่เอ่อส่งกำลังใจให้ให้เด็กคนนี้นะครับผมถ้าไม่ได้ทุกคนก็คงไม่เรียกได้ไงไม่มีไม่มีแรงใจขนาดนี้อะครับผมอืม
แล้วมันไม่ใช่แค่แฟนๆด้วยอะเนาะเราเหมือนเข้ามาแล้วเราได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มกับพี่ๆใช่ไหมที่เขาแบบอ่ะค่อนข้างที่จะแบบเปิดรับเราเต็มที่เลย
โอ้ สนุกเลยครับผม
เออ
ยิ่งกว่าสนิทแก๊งนี้บอกเลยว่ายิ่งกว่าสนิท
อ่า
เออมันเป็นอะไรที่เหมือนเราไปทำงานแล้วเราไปเล่นกับพี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออเราไม่ไม่เครียดเลยเวลาไปออกกองครับ
อ่า อ่าต้องมีกรุ๊ป
อืม
กรุ๊ปไลน์ต้องมีแหละ
เออ
มีครับผม
เอ้ยมีตั้งชื่อกรุ๊ปไหม
มีฮะ
อ่าตั้งชื่อว่าอะไรบอกได้ไหม <laughs> แก๊งอะไร
แก๊งอะไรเหรอ อ๋อแก๊ง
พูดได้หรือเปล่า
<laughs> พูดแล้วมันจะเขินอะ
ไม่ต้องเขิน
เขาแกเขาตั้งแก๊งว่าแก๊งเทวดาเออ
อ่าเพราะเราเป็นสายรหัสเทวดาไง
เออสายรหัสเทวดาไงแก๊งเทวดาอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมพวกเรามาจากแก๊งเทวดาครับ
เออ
ก็จะมี
เพราะแบบอ่ะ อ่ะตรงเนี้ยพอซันต้าแบบเข้ามาใช่ไหมพูดถึงบนเวทีที่แบบอ่ะทุกคนพูดขอบคุณกันอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
เราถือว่าเป็นน้องที่แบบผ่าเข้ามาแล้วทำพี่ๆแบบ
น้ำตาแตก
เออน้ำตาแตก
อ่า
ได้เลยนะ
วันนั้นใช่ไหมวันที่สองใช่ไหมครับผม่ก็
ใช
ผมว่า เอ่อด้วยความที่เราไม่ไม่ค่อยได้ ไม่ไม่กล้าพูด
อืม
อารมณ์ในด้านลบของเราไปให้แบบทุกคนฟังมากกว่าหมายถึงแบบเรารู้สึกว่า ไม่อยากแผ่พลังลบให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอยาก อยากทำให้มันดีที่สุดอะอยากเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดแล้วทำให้พี่ๆเห็นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะไม่บอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
เพราะว่าเราคือความสดใสของโลกใบนี้
<laughs> ไม่อันนั้นบีเกิลเนี่ยอันนั้นบีเกิลไงเออไม่เราแค่เออ รู้สึกว่าไงดีอะ ก็อยากแก้ปัญหาด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมอืม
มันไม่ใช่แค่น้ำตาของเราเราทำน้ำตาจระเข้ออกมาได้หนึ่งคนคือพี่ฟอนนะ
เอาจริงเหรอฮะ
พี่ฟอนไม่ร้องไห้เลยนะปกติอะ
เหรอโอ้ยวันนั้นร้องป๊าป๊าร้องไห้เลย
ใช่ เออป๊าป๊าเรา
ป๊าป๊าร้องไห้
เออ
แต่เหมือนภาพแบบ
งงมันเหมือนสิ่งนั้น มันเหมือนสิ่งนั้นมาก
<laughs> เออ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 โอ้ยรักพี่ฟอนมากครับเป็นพี่ชายที่แบบรู้สึกว่า อุ่นใจเวลามีพี่เขาอยู่
อืม
ถ้ามีพี่เขาคอย lead นี่ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไปไหนไปกันวะพี่อะไรอย่างงี้ครับผมเออเป็นพี่ชายที่ดีครับผม
อืม อืม
แบบพี่จูเองก็อ่ะทุกคนเลยนะ
โอ้ยพี่จูนี่ตัวหนักเลยครับผม <laughs> พี่จูนี่ตัวหนักเลยครับผมเป็นตัวที่เออ <laughs> เป็นเป็นพี่ชายที่แบบคอยสร้างสีสันให้น้องๆอะไรอย่างนี้แบบเขาจะเป็นคนที่คอยจับน้องๆให้มาอยู่ในลู่ในทาง
อ่า
ให้พากันไปในทางที่ถูกต้อง
อ่า
นะ <laughs> พี่จูนี่เอ้ยเหมือนจะไม่มีสาระแต่ว่าพี่จูมีสาระที่สุดเลยนะครับผมเป็นพี่ชายที่พึ่งได้ที่สุดเลยอ่ะ
พี่ยังไม่ได้พูดเลยว่าพี่จูไม่มีสาระ
เออ
ไม่ปกติเขาเป็นคนตลกไงเออเขาเขาเราก็จะแบบบอกเขาว่าแบบเฮ้ยพี่ตลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า แต่ว่าจะพาน้องๆน้องๆไปในทางที่ดี
ใช่ ใช่ครับผมพี่จู
แต่ตอนนี้อาซีรีส์เราจบไปแล้วแต่เราก็ยังมีงานที่ยังแบบว่าต่อเนื่องกันเนาะยังมีแฟนมีตมีอะไรต่างประเทศด้วย
เออล่าสุด
ครับผมอืม
ใช่ ญี่ปุ่นประกาศออกมาเลย
โอ้ย ก็ขอบคุณ สิ่ง ผมว่าต้องขอบคุณเสียงตอบรับจากแฟนๆนะอืม ไม่คิดว่าจะกระแสตอบรับดีขนาดนี้เลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตื่นเต้นไหมจะได้
อยากเจอนะฮะผมอยากเจอญี่ปุ่นมาก
เออมีความพิเศษมีความพิเศษอะไรไหมคะกับแฟน
ใช่ครับผม โอ้ยแน่นอนครับผมก็เป็นเอ่อ ผมว่า พี่ๆทุกคนก็น่าจะอยากไปอยากพากันไปด้วยเออน่าจะสนุกครับผม
อืม เออ
น่าจะเป็นทริปที่สนุก
แต่ก่อนจะได้ไปตรงนั้นเราต้องผ่าน LOL ก่อน
อ่ะใช่ครับผม
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวถึงไหนละ
ยังไงนะคะตอนนี้ของเรา
LOL ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมแล้วครับผมเตรียมตัวเตรียมเตรียมโชว์แล้วก็มีคุยคุยกับพี่เขาไปบ้างแล้วครับผม
อ่า อืมเรื่องพงเรื่องเพลงเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม
เออ ได้เพลงที่ถูกใจเราไหมคะ
เอ้ยก็ ผมว่า ทุกคนต้องห้ามพลาดดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านี่เป็นสิ่งที่ ผมกับพี่เพิร์ธตั้งใจทำกันมากๆคิดว่าอยากอยากโชว์ในสิ่งนี้ออกมาให้แฟนๆทุกคนได้เห็น
อ่า อ่า
ใช่ครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับ
เป็นเป็นเพลงเป็นโชว์ที่ตามใจพี่เขาขนาดไหนคะได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าตามใจเขาเยอะ
เออตามใจเขาหรือตามใจเรา
ก็ตามใจ ตามใจทั้งคู่ตามใจทุกฝ่ายแล้วกันครับใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าเราอยากหาตรงกลางมาร่วมกันในความชอบของทั้งคู่ในสไตล์ของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเราจะ match ระหว่างตัวตนของพี่เพิร์ธกับตัวตนผมออกมายังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
แสดงว่าพี่จะได้เห็นพี่เพิร์ธเต้น
ก็ไม่แน่หรืออาจจะเห็นผม
เออ เอ็นแซนต้าไปร็อก
ล็อก
สายร็อก
เออก็ไม่แน่
ซานต้า is free
yes life is free ครับผม
หรืออาจจะเห็น
เรายึดถือคำนี้
ควงกีตาร์ไปแล้วเต้น step เขา step
อ่ะก็ไม่แน่นะครับผมเออก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ <laughs> ไม่ spoil เยอะสิเดี๋ยวเสียสองแสน <laughs> <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เก็บเก็บไว้ก่อนเลย
เออจะเรียกได้ว่าของเรานี่ เด็ดกว่าคู่อื่นเลยไหม
โหก็ผมว่าแต่ละคู่ก็มีความเด็ดในแต่ละเอ่อสไตล์ของตัวเองแล้วกัน ผมว่าแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แบบอยาก represent ออกมาให้แฟนๆดู ผมว่าน่าน่าติดตามทั้งทุกคู่ครับผมทั้ง สิบเอ็ด คู่เลยครับ
อ่า
นี่
แต่ขิงหน่อยไหมขิงหน่อยไหมขิงขิงหน่อยเออขิงหน่อย
ขิงมาฮะ โอ้โหไม่กล้าขิงเลยเป็นเป็นน้องใหม่ เป็นน้องใหม่ใน LOL ปีนี้ครับก็ไม่กล้าขิงพี่ๆเลย เอาเป็นว่าฝากตัวกับพี่ๆด้วยละกันครับผมฝากแนะนำน้องชายคนนี้หน่อยนะครับ ว่าควรไปในลู่ทางไหนดี <laughs> เออเออแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน LOL ปีนี้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอเรื่องซีรีส์สักนิดนึง
ผม ได้ครับ
อ่ะก่อนอันนี้คือแบบเรามีเรามีที่ต้องแสดงเรื่องรีแวมเนาะ
ครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวไปอะไรเงี้ย
อืม
แฟนๆเขาก็ยังตอนแรกเขาก็แอบเสียดายกันเนาะแต่เราติดงานอยู่ดีเออจะไม่ได้เห็นแวมไพร์
อ่าใช่ ผมก็ ผมก็เสียดายเหมือนกันครับตัวตัวผมเองก็อยากเล่นมาก บทนี้เป็นบทที่แบบโอ้หวังว่าอยากทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ยอมแบบทำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ด้วยความที่เออมี
คิวงาน
ใช่ด้วยความที่คิวงานไม่ไม่ไม่ตรงไม่สอดคล้องกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยากฝากทุกๆคนด้วยนะครับ กับบทรีแวมนี้นะฮะก็
ฝากเนาะ
พี่พี่บาร์โค้ดใช่ไหมเออพี่บาร์โค้ดมาเล่นเป็น ที อาร์ แล้วก็ฝากพี่บาร์โค้ดไว้ด้วยนะครับ
อืม
นี่ผมว่าเดือดแน่ผมว่าเดือดแน่ใช่
เออของตัวเองล่ะของตัวเองล่ะคุณครู
วันแล้วของเราเองด้วยเออซีรีส์ของเราคุณ
คุณครูครับผม
เออ
Love You Teacher ใช่ไหมฮะ
อ่า
จะไปถึงไหนเราต้องรอพี่เพิร์ธเขาไปเป็นคุณชายก่อนหรือเราต้องยังไง
อ่ะก็อ่ะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการรอดำเนินการอยู่ครับ ก็รอรอรอแจ้งมา
process การเตรียมเนาะ process เตรียม
ใช่ครับผมใช่ใช่ก็อาจจะต้องรอพี่เพิร์ดไปสกาเลตก่อน
อ่า
อ่าให้จบไปก่อนเป็นเรื่องๆไปอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ
อ่าถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วเนาะอ่ะฝากกิจกรรมกับ FriendlyMe แล้วก็งานอื่นๆให้ติดตาม
ครับผมก็สุดท้ายนะฮะ อยากฝาก FriendlyMe ไว้ด้วยนะครับผมเวย์โปรตีนที่ทุกคนควรมีนะฮะผมนี่แล้วก็ฝากเอ่อ JASP.ER ไว้ด้วยนะครับผมเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปก็ฝากด้วยนะครับ Take it off ฮะ Take it take it off
เออมันยังไงนะตรงไหนนะมันจะออฟยังไงนะ
yeah <laughs> take it take it off take it take it off yeah ครับฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ